หลานน้อยใส่ชุด นางฟ้าปู น่ะเห็นไหม
สวัสดีครับ มาพบกับแม่มะลิควนบ้านอีกเช่นเคยครับมื้อนี้ แม่มะลิ
บ้า
มีออมบอกหอยด้วยนะอย่าลืมว่า
อะไร
มา
ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาแข็งไม่สบายอยู่น้ำมูกไหลอยู่
เล่นกับลุงกับป้าครับ
น้ำมูกไหลอยู่ไม่เอาแข็งหรอก
แก่งคอยสระบุรี
ไอ้มาเร็วไอ้
ไม่เอาน้ำมูกไหลอู้อย่าไม่สบาย
กินหอยเหรอ
เออ
ไม่ต้องมาทางนี้ก็ได้
ปุ้ยลาบยโส
น้องบุญสมู
หน่วยลุงกับป้า
เอามา หมดยัง หมดยัง
สองนิ้วสิ
นี่ลุงครับ ผู้ใดแวะไปแวะมาก็แวะมา
มามา
เอามา
ถามไทยเลยนะครับ เข้ามาประมาณ100 เมตรเนาะหน้าประตูสุ่มแก่งคอยครับ
ร้อย200 เมตรเลยใส่มือ
ไงอ่ะวันวาเลนไทน์อ่ะ
ครับผม มาเจอกับลุงกับป้าได้ รับรอง
เอาน้ำใส่นะ
ถามหาโลดว่า เป็น
ร้านปุ้ยไหม
ร้านปุ้ยไหม
จะมาเจอกับปุ้ย
อาบน้ำแล้ว
ปุ้ยรูปหล่อ
ปุ้ยรูปหล่อ
หล่อมาก
สวยสวยไหมชุดใหม่เขาแล้วบอกพี่เฟิร์นดิ
เป็นคนรับลูกค้า
ยินดีต้อนรับทุกท่านที่ เข้ามาครับ
เอาอย่าไปใกล้ปลั๊กไฟ
สิแวะแม่บ้าน
แต่เข้าเมื่อกี้เองเยอะหมดเลย
ต้องเข้ามาก่อน
หอยให้หน่อย
มันมีที่ไหนล่ะในปากมันน่ะ
หอยไม่โดด
ปกติเขาก็มีฐานะเป็นย่านั่นแหละ
ก็บอกอยู่แล้วว่ามีฐานะเป็นย่าอยู่ตั้งแต่แรก
แกะเอาโค้กไป เอาโค้กกับปุ้ยไปด้วย
พาเด็กใหญ่
เอ้ย เอาตัวนี้ไปด้วย
เอาของพ่อเอา
เอาไปเยอะมากเดี๋ยวให้พี่เจ๋อ
อันนี้ไงนี่ กล้วยอ่ะกล้วย
เอาไปเยอะมากให้พี่เจ๋อ
อะไรติดคอน่ะเนาะ
อะไรเตะคอ
กินข้าว
อันนี้ของใหม่
ของพ่อยังไง
ไม่ไปเอาน้ำ
ของแม่
นี่คุยกับ
โอ้ของ
แม่ไม่
ลุงเลย
พ่อเอาไปเก็บเลย
กินหรอก เดี๋ยวพรุ่งนี้ปวดเมื่อยอีก
กินโค้กใส่สิ
ได้โคม
เอาเจ้าเจ้า
อย่าเล่น
เอาเรา
ถอดรองเท้าหน่อย
ไม่กินเอาไม่กินเอา
มันก็เปิดคือเปิดไว้เปิดไรแต่ว่า
มันจุบ
ก็นี่ไง
เดี๋ยว
ตัวเขา
บอกใครอยากมาฝากให้เปิด เขาถ่ายวิดีโอไว้
มาทางนี้แม่ละวัน ก็ตายวิดีโอแล้ว กินก่อนอร่อยไหม
จำมาก
จำน้ำด้วย
สูตรหอย
ออมบักหอยออมหอย แกงบักหอยค่ะแกงบักหอย
สูตรปลาท้องลาดยาโสได้ออมหอย
แก้พ่อนะแก้พ่อหมดแล้วเหรอ ไอ้แก้วมึงรั่ววะ
ถือกดมันทักก็แน่ดอกเรื่อยๆ
ไม่ออกเหรอเอาลูกใหม่เลย
เอาละ
เหรอ โอ้โหโคตรอร่อยเลย
อีสานอีกเหรอ
จริงอร่อยจริง
โอ้ยทั้งกินทั้งร้องไห้เลย
เบิร์ดไปกลุ่มนึงเลย กี่ก็ เออ3 ขวด 1 3นี่ตอนแรกสั่งสองมา
มองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย
70 21
อันนี้ปุ้ย พี่ปุ้ยลาบยะโสครับ อันนี้
เบียร์ก็7 210
ป๋าครับ
พี่เขาถือนั่นไปน่ะ
ผู้ใดแต่ไปแวะมากกลับมาหา ป้าได้ครับ ยินดีต้อนรับทุกคนครับ ถามหาแม่มะลิควนบ้าน ได้ครับ
ตอนแรก320
ป้า
320เพิ่ม
แม่มาเรียกว่าบ้านบ้าน ตัวข้าป้าหัวจักหลายคือยังนี่
มันไม่เห็นมันเพิ่มมาแล้วไง
อะไรติดหัวเธอมาดูดินะฟ้า
ไม่เช็คมาแล้วรอบนึงดิ
แล้วก็ถามว่าป้าคือยังหน้าตาคือยังบัวผันท่านโสครับ ให้ป้าเล่าให้ฟังเลยก่อนเลย
โอ้ย
หน้าตาคือยังบัวผันทั้งโส ป้าเลย
ไม่เย็น
ส่วนดิปะ
ลุงครับ
อันนี้แต่
อันนี้น้อง
มีบ่มีใครมาให้มีอยู่
มันคิด70นะอาจจะเฮ็ด10 บาทนะ
ไปหายอยู่ดิ
เอาพี่เอา
เออเกิดมึงย่างหมูเลย
คนจ่ายค่าเบียร์อีก
เห็นหน้าพี่เต็มๆเลย
เออนะมึงเอาไป90พี่ไป300ถ้าหาร
ก็ยากแค่นี้เลย
คนละ180 บาท190 บาท
มันก็เฮ็ดให้กินก็กินไม่เฮ็ดให้กินก็กิน
ปกติพี่ร้อยให้ไอ้โตไปยัง
ยังมั่วเลยบอก
เออ
เดี๋ยวบอก
เออ
มันฮอด
ประมาณนั้น
มันฮอดเด้ถึงไฟ
เอาขึ้นไปไว้พุ่นจ้า
ไอ้ไม่สบายอยู่ลูกก็ ไอ้พลอยก็ยืนดูเฉยๆแล้วดูเรื่องแขน
โอ้ก็มันไม่ได้กินนี่นา
เออ
ว้าวล่ะ เปิดเพลงให้ใหญ่สิ
กูโมตายแล้ว
ได้ไหม
ครับพี่เจ๊
สวยแบบ
หน้ารถ
เนี่ย
ไปเอา
สวยยัง
โลขาโลขาไปเด้อ
แพ้ราคาจ่อ อะไร มันกินทำไมฝามันอ่ะ
น้องใส่สวย
โอ้ยหน่อยมาหา อันนั้นให้ลูกเธอเนี่ย ดูบอกไหม
แก่มาก
หมูเขาเอาลงมาหรือเปล่าหมูเขา ฮะ
บัว
เออ แอบหน่อยเออ
เอาไก่หน่อยมากิน
เอาแม่กับลูกได้ถ้วยได้ชามได้ยัง
โอ้ยพอแล้ว
อะไรของเธอ หอยมันหมดแล้ว
อยากให้ทายหอย ไม่เอาอีกไม่เอาอีก
เอาพ่อเอาช้อนไหมใครจะเอาช้อน
โง่
แม่กับลูกกินอะไรอ่ะ
ไทยห้องน้ำพ่อพร้อมมา น้ำซุป
โอ้ยน้ำเยอะ
เราจะพักงานนั่งก่อน
ก็ไม่ปิดฝาอะไรอ่ะ
ต้องปิด
ปลาก็อยู่นั่นแหละให้ก็ได้
กระจงกระจองบ่มีบ่
นี่ กระจกกระจกเนี่ย แล้วตักเลยว่ะ
เออตะพงตะพี่เนี่ย
แต่บ้านบ่เห็นอันแข็งๆบ่
ฮัลโหล
ถ่ายเลย
ฮัลโหลเดี๋ยวมา
เงินข้าเจ้าเด้อนี่เด้อ ธรรมดาเด้อบ่ไทยบ่ได้เด้อ
ไม่ต้องแพ้
น้องแพรหันมาทางปู่ดิ
โอ้ใครซื้อชุดเอลซ่าให้
ใครซื้อชุดให้
ปู่หน่อยปู่หน่อยค่ะ
เกิดมาลูกผมเพิ่งจะ
ไปหอด
สวยงาม
ชุดนี้
ไม่หวัง
ยกขึ้นบ้านก่อนเอาไปเลยไปจ่ายตังค์
แน่นอนเลย
ไปจ่าย
ตาม
ไปแล้ว
เมื่อบ้านอยู่บ่ล่ะต้องการ
ร่วมกันอยู่บ้านครับ
ก้อยปลาเด้อบ่กินเด้อ
โอ้ยกินหยังไม่ตักไห่ลุงเลย
ก้อยปลา
ก้อยเป็ดใส่มดแดงบ่
เอา
ปู่ก็ต้องไปน้ำผู้ตู่หรอก พี่น้องไปพี่น้องมันเลย
ก่อยเป็ด
เอาสั่นป่ะ ว่าไปกันไหน คนที่บ่ไปเหยียบเลยครับเบิ่งเลย
เปิดแล้ว
โอ้แล้ว
ว่าเล่นว่าเล่น
สมเป็นตาเสียวมันเอาก้อยเป็ดเลย
บ่บอกอีหลีเลยบ่ไปเหยียบหรอก คนที่ไปนอนเลย
แล้วจะเห็นรีสอร์ท
ไปหอดนอนอย่างเดียว
นอนนอนอย่างเดียว
โอ้
เอาเป็ดต้มเป็ดนี่เอาเนื้อมันโยนทิ้งหมดเอาแต่กระดูกมันต้มมัน
ใช่
โอ้ยนี่เจ๊ถามหา
มันแปลกๆเลยทำเนี้ยเจ๊บอกว่าดีจริงเพราะเกิดมาในชีวิตไม่เคยว่าดีจริงนะ
ก็วันนั้นก็ผัดไก่ให้กินไม่ใช่เหรอ
ของใคร
แก้วแตก
แก้วแก้วรั่วแก้วรั่วปุ้ย
เอาเฮ้ยเฮ้ยจัดการดิเฮ้ยเนี่ย
แก้วแม่ก็รั่วเหมือนกัน
ตะเกียบ
โอ้ปาติโทไห่ที่จังบ่เต็มใจโยนไห่มานะ
ใจยิ่งไก่
เขาว่า
ทำประเดี๋ยวก่อน
คันว่าเต็มใจเขาว่าแอลูกอันนี้ก็เอานี่เด้อตะเกียบเขาว่าเขาเต็มใจอยู่
เออปิดแล้วว่าไง
ใครกินเอาลูก
ใครกินเหล้า ไม่ไหวเลย
เบื่อเลย
เบื่อใครลูก
แม่
เบอร์ใคร
ครับเปย
เบอร์ใคร
เบื่อน้ำบอยหรือเบื่อปุ้ยหรือเบื่อลุงเสือ
เบื่อใคร
เบอร์ใครพูดออกมาชัดๆเลย แบบสรยุทธ์พูดออกมาชัดๆเลย
เบื่อพ่อ
เบื่อพ่อปุ้ยหรือเบื่อนะเปย
เอาน้ำโค้กให้นะว่า
เล่นเบื่อปูหน่อยอ่ะ
โอ้น้ำโค้กให้นะว่า
ฮะ
เอาสองแก้วเลย
เบื่อใครคะ
ได้แก้วยัง
ฮะ เบื่อใครอ่ะ โอ้ ออกมาแล้วคือเบื่อพ่อปุ้ยเว้ย
อ้าว ไปแล้ว
เบื่อพ่อปุ้ยว่าซั่น
เบื่อเลย
มาวันลางานไหนจังเมิด
เบื่อเลย
ฮะ
มื้อเดียว
ขาดต่อได้อยู่อ่ะ
เบื่อ
เจ้าจะพาเมืองพระอีเตียเป็น
ไปชมมาแล้วค่ะ ชมมาแล้วร้าน
นกก็ไปไหน
โมโหจักสิรอดจักสิอยู่
อันนี้เข้าไป
ของผู้ใดกันแหละ
ร้านให้บอกตลก
นกก็ไปเลย
บอกว่าจะไปกินได้มันสิเบียร์ไปเห็นหน้าพ่อหน้าแม่
ครับเด้อลุง
ครับผม
ผู้ใดที่เขา
ของตะวัน
แวะไปแวะมาครับ ทางผ่านครับ
ใส่เหล้า
เขามาประตูซุ้มแก้งค่อยแวะมากินข้าวก่อนครับ พี่น้อง แซ่บ
ประมาณ100 กว่าเมตรหรือ200 เมตรนี่ละ
ๆเลยสระบุรีมาเลยยังก็ลุง
เลยแมคโครมา
เออเลยแมคโครมาครับ
เลยซีพีมาจังน้อยทางเขาจังคอยนั่นล่ะ
ครับผมเลี้ยว
เดี๋ยวกินหลายเลย
มันมีซุ้มประตูแก่งคอย
ครับผม แวะเขามาครับผม
เขียวแดงๆมาสาวัน
มาถามหารถแถวแถวนั้นเขาเจ้ารู้จักครับ ปุ้ยลาบยโสครับ
เออร้านเดียวนี่แหละ
ถามหารถครับ อยากจะกินขมๆแบบ
นี่พ่อทำให้
ผู้ใด
ไห้ก็ได้
เอาแบบบักตายตายค่าถ้วยก็ได้เนาะลุง เออ ขม
ขี้ข้านเมี่ยน
เออ
มันตายข้านเบื่อขี้ข้านเมี่ยนเลย
ผมเขาเอิ้นว่าหยังก็ ผมตายบ่เลี้ยงครับผม
แต่ขนาด
เอาอันนี้ให้น้าน้อยแน่ในปุ้ย
โอเคครับ เนาะครับ ขอขอบคุณครับทุกท่านที่เขามารับชมแม่มะลิโคนบ้านเนาะ สวัสดีครับ
เอาพริกให้ลูกกินไม่ได้เลย
เดี๋ยวเจอกันใหม่
นี่ร้านสาว โอ้ยช่วยเอลซ่าเขาจะฮอนเลยปะเนี่ย อ่ะฮอนรอบวง
อ่ะ เอา
แอนนี่เกอร์นี่ลูกแอนนี่เกอร์แอนนี่เกอร์เวเนเซเนเซเนเฮ แอนนี่เกอร์ละ ขอบคุณครับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมแม่มะลิคนบ้านเนาะ สวัสดีครับ
สวยหรือภาษาอย่างปูก็ได้